สักครับ นักธุรกิจขายหมีครับ เฮ้ย ตามนักธุรกิจขายหมี นี่ลง YouTube นะ อ้าวคุณวิครับ
บางแสนบ้านมีหอยหลอดอะ
โอ้ย
กูเห็นมึงชอบไม่ต้องห่วง
คุณอองครับ
แน่เลย
เฮ้ยมึงได้ดูไอรอนแมนไหมที่มันตก เครื่องมันขับไม่ได้ เฮ้ยนี่แล้วมันก็ทำฉันจะรอดไหม
กินหอยหวาน
ไม่รอดแน่เจ้านายไม่รอดแน่ต้นไม้
จำได้ตอนนั้น มึงตอนนั้นไปเก็บหอยทอง
ฉันมีวิธีอื่นไหม
หอยทอง
เร็วต้นไม้
ที่ทะเลกูไปเจอหอยทองกูก็เจอ
เดี๋ยวดิเอาดิ
หอยทองอ่ะ
หัวกล้องทำไม เอาดิ
หอยไม่คือ
ไปเปล่าดิไปเปล่า
หอยทะเล
เฮ้ยไอ้จ๊อบเดี๋ยว
มึงเอามือมากล้องแต่กูไปถ่ายกูไม่เห็นหน้ามึง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่
มานี่ก่อนเดี๋ยวถ่ายอยู่ เฮ้ยเดินท่านั้นดิ ฝนตก ออกร้องเพลงสิ
โอ้ยหาไม่ร้องหรอก เฮ้ยมันตั้งชื่อรายการกันมาอุ้ยเชี่ยฝนเหี้ย
มันเขาตั้งชื่อไว้แล้ว ชื่อรายการอะไร
รายการอะไรวะ เฮ้ยตั้ง
นี่เจอคนหล่อหน่อย
รายการนิวนิวแฟบเต่า รายการจัดทำโดยเต่านิวโดยการแฟบ
ไอ้นิว ไอ้นิว ไอ้นิว
เฮ้ยเวทน้ำเข้าเครื่องล้วนนะเว้ย ไม่พังพัง
เครื่องวนได้ไงล่ะ ดูดิ
เข้าหน้าจอเสียสนิทขึ้น เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย หยุด เออไอเขาฝึกท่านั้นมาแล้วนะ ท่านั้น คุณเจ้าครับ สอบถามอะไรหน่อยอุ้ย
เกมในอะไรก็ได้ในมือถือเพราะว่ามือถือ ตอนนั้นคน
แม่ตอนไหนวะเนี่ย
ไอ้เจ้า
เขายังทำได้
ร้องเพลงอ่ะ
โอ้คนกินข้าว
ไอ้คินไอ้คิน
คนร่วมกินกัน
เปิดแฟลชสักหน่อย
เอ้ยซัมซุงฮีโร่
ไอ้
นี่มันไอโฟนฮีโร่
ใช้แฟลชเหรอ
จะกินข้าว
เออ ไม่มีโอกาสถ่ายคนหล่อเลยว่ะ พอแค่นี้แล้วกัน